นี่คือวัดราชบูรณะนะคะ อยู่ติดกับวัดมหาธาตุค่าเข้า10 บาทเหมือนกัน แล้วก็ผู้สูงอายุไม่ต้องเสียค่าเข้าเหมือนกันค่ะ สวยอ่ะ ไม่รู้สิ แม่กับน้องบอกว่าก็สวยแหละ แต่รู้สึกสวยมาก อันนี้สามารถเดินขึ้นไปด้วย ขึ้นไปได้ด้วย เดี๋ยวจะลองปีนขึ้นไป ชัน จะลงไหวไหมวะเนี่ย เฮ้ย ผิดด้านปะ
ถูกแล้วก็บันไดด้านเดียวจะส่องยังไง ขึ้นไปทำไมเนี่ยต้น
ผิดด้าน เฮ้ยหวาดเสียว เก่งหันมาหน่อยสิโบกมือให้เราหน่อย ให้กำลังใจเรา เมื่อกี้มาผิดทาง ตอนนี้มาถูกทางแล้วนะคะ น้องของข้าพเจ้ากำลังเดินขึ้นไปยัง กรุสมบัติวัดราชบูรณะ สวยมากเลยค่ะ ข้างบนลมพัดเย็นมาก แล้วก็เห็นวิวแบบสวยมาก โอ้ยวันนี้อากาศดีไม่มีแดดเลย วันนี้มาแค่ครึ่งทางนะคะ เดี๋ยวต้องไปต่อ น้องขึ้นไปรอแล้ว ไม่เคยรอกันบ้างเลย เนาะสู้สู้ ใส่ผ้าถุงมา ก็ยังปีนบันได อันนี้คือ ทางเข้ากรุสมบัติ วัดราช มืดมาก มองอะไรข้างในไม่เห็นเลยอะค่ะ มีน้องหมาเฝ้าด้วย ข้างในคือมีอะไรไม่รู้ มันจะเป็นเชือก โรยตัวลงไป ได้กลิ่นแบบว่าเหมือนขี้ค้างคาวอะ แถมได้ยินเสียงเหมือนค้างคาวด้วย จริงอะ อ่าฮะ วิวดีมากครับวัดราชบูรณะ ถามคนขับรถหน่อย สวยไหม
อืม
<laughs>